กินไข่ได้ไหม น้อย Channel มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหนึ่งน้อย Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่หนึ่งจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาในช่องหนึ่งน้อย Channel นะคะ ในช่องเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะคะคำถามมีอยู่ว่า กินไข่ได้ไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลยนะคะ ก็จะแจ้งไปเลยนะคะสำหรับคำถามนี้ว่า กินไข่ได้ไหม บอกเลยนะคะว่า หลังจากที่เราทำศัลยกรรมไปนะคะ บางที่ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเป็นคนสมัยโบราณหรือคุณพ่อคุณแม่ของเราตั้งแต่ที่แบบอยู่รุ่นก่อนๆนะคะ เวลาทำศัลยกรรมไปจะชอบบอกให้ลูกว่าไม่ให้กินไข่หรือไก่นะคะ ในทางการแพทย์จริงๆนะคะ ก็คือไม่มีหมอท่านไหนที่ห้ามให้เรากินไก่กับไข่นะคะ บอกเลยว่าคำตอบนี้คือ สามารถ ทานไข่ไก่และไก่ได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ไข่กับไก่นะคะ ก็เป็นอาหารเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่จะช่วยซ่อมแซมให้ร่างกายของเราที่มีส่วนสึกหรอให้มันเติมเต็มขึ้นนะคะ บอกเลยว่าไข่กับไก่กินได้นะคะ ฉะนั้นคำตอบวันนี้ก็คือ ไม่ต้องกังวลว่าไข่กับไก่กินไม่ได้ กินได้เลยนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมปฏิบัติตามแล้วก็ดูคลิปพี่หนึ่งด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง YouTube หนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย